สวัสดีครับอบุญก็จะมารีวิวเสื้อแม่กิฟต์นะครับนี่มีลายอบุญด้วยนะครับ แม่เกิ้ลก็มีพ่อก็มีนะครับ เดี๋ยวบุญจะมารีวิวของอบุญ ก่อนนะครับ แม่กิฟต์นะครับก็สามารถส่งทั่วประเทศได้เหมือนอบุญเลยนะครับ ที่ร้านขาย มี ที่ขายอะไรบ้างครับเซ็นทรัลครับและก็
สยามพารากอน
สยามพารากอนนะคะที่บ้านแม่กิฟก็มีด้วยครับสามละ
ชื่อชื่อชื่อร้านอะไรจำได้ไหมคะ เดอะอะไรนะ
The The
คัปเปิล
The Couple นะครับ สามร้านเลยนะครับ ครับมีลายบุญนะครับ
เสื้อเพื่อนๆจะทำเป็นลายไหนแล้วแต่เพื่อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จะทำจะทำเป็นชื่อตัวเองหรือว่าจะทำเป็นชื่ออบุญก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็เอาเป็นรูปอบุญบุญ Family นะคะ ก็อย่าลืมติดตามที่อบุญด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมีมีหกกระดิ่งละ กระดิ่งรีวิวเสื้อแม่กิฟจะขึ้นมากระดิ่งเรื่อยๆนะครับกระดิ่งเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็อย่าลืม inbox มาบอกด้วยนะครับว่าจะเอาเป็นเสื้ออะไรนะคะ นะครับนอกจากเสื้อของอบุญนะครับนอกจากจะมีกระเป๋าด้วยนะครับสามารถเอาไปช้อปปิ้ง ซื้อของอะไรต่างๆหรือจะไปเซไปเซเว่นที่อื่นด้วยนะคะเพราะเซเว่นหน้าบ้านอบุญปิดแล้วหายแล้ว ต้องรอให้หายโควิดถึงจะเปิดครับ ต้องไปหาเซเว่นที่อื่นอีกนะครับนะครับเสื้อนะครับ โอเค อบุญใส่เสื้อร้าน The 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 Couple ร้าน Couple นะครับ สามารถเอาเป็นลายตัวเองนอกจากกระเป๋านะครับยังมีหมวกนะครับเสื้อกระเป๋าหมวกนะครับ จะเอาเป็นชื่อตัวเองก็ได้ครับกระเป๋าก็เอาเป็นชื่อตัวเองหมวกก็เอาเป็นชื่อตัวเองด้วยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ชื่อก็ ใส่ได้เลยนะครับ นะ ตอนนี้นะครับ เอาบุญนะครับก็ มีกระดิ่งเพิ่มเข้ามาเยอะๆนะครับ โอ้อยากให้เพื่อนเลือกกระดิ่งไงจะได้เอาไปคลิปอะไรนะครับมุนก็จัดให้เลยนะครับ ดังนั้นแค่นี้ก่อนนะครับกับเสื้อหมวกกระเป๋านะครับ ลายชื่อของตัวเองนะครับและตอนนี้นะครับอาวุธขอ ลากับเสื้อกระเป๋าหมวกนะครับเอาเป็นลายชื่อตัวเองได้นะคะบ๊ายบาย